สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดห้วยครับพี่น้อง ห้วยกะไม้กะแตกแล้วครับพี่น้อง น้ำลดลงหลายสิบกแล้วครับ ผมมีปลาสวบจักตัว ผมนั่งเบิ่งสักพักหนึ่งครับ เพราะว่า วันนี้ยำเหยื่อเลาะนี้เลยครับพี่น้อง ยำเลาะนี้แล้วมันค่ำผมก็สิว่าสิใส่เลาะนี้เลย บ่ได้ไปหนองอื่นแล้วครับพี่น้อง มันค่ำแล้ว ตอนแรกว่าสิไปหนองอื่นมาหาเหยื่อเลาะนี่ เหยื่อแมงกะช่อนเฮาครับพี่น้องนี่ครับผม หมายผมหาเหยื่อเลาะหิมฟังนี่ ผมก็เลยว่า มันค่ำแล้วครับพี่น้องสิ6 โมงแล้วผมก็เลยว่า ใส่น้องนี่ละ <laughs> ห่วยนี่ละ ว่าจะไปใส่หมองอื่นมันสิ ค่ำก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเหยื่อกันครับ นี่ครับผมเป็นเหยื่อที่เขาได้มา นี่ ประมาณ50โตครับพี่น้อง นำเอาเลาะ พอได้ใส่เบ็ดหิมหนองเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม เสียบเงาปีกมันครับพี่น้อง พี่น้อง ใส่เบ็ดน้ำกันครับมื้อนี้ มาน้ำกัน ครับพี่น้อง พาพี่น้องกลับมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เสร็จสิ้นธุระปะปังก็มาใส่เบ็ดพี่น้อง นี่ครับน้องนี่เขาท่านได้ใส่ เหยื่อแมลงครับลองเหยื่อแมลงลองเบิ่งน้องนี่ พี่น้องเดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จังถามว่าลุ้นกันนะครับ นะครับพี่น้องเบิ่งเบ็ดกันครับ หลังจากเขาใส่ไว้แล้ว หลังนี้บ่ถืกครับร้อน คือบ่ล่ะพี่น้องโอ้ย ไม้มันแตกแล้วครับปลาบ่ค่อยมีปานใด บ่ค่อยสวบ โอ้ หลังนี้ขั้นเบ็ด เป็นแนวนี้พี่น้อง ขั้นเบ็ดจม ขั้นเบ็ดคือเป็นแนวนี้ ขวางเลยครับพี่น้อง โอ้ยขวางไอ้ เฮ้ยไม่ อยู่บ่ล่ะ อยู่ ขวางให้ไหม บ่ค่อยมีปลากินครับพี่น้อง แต่ปลาหน่อยคือมาตอดเล่นเหยื่อเบิดเอ้ย นี่ครับผมหลังก็บ่ถึก บ่ค่อยมีปลาตีเบิ่งหลังกันใกล้ๆกัน นี่ก็บ่ถืกครับ ปลาหน่อยคือ บ่ หลังนี้เบ็ดกระจมนะครับพี่น้อง มึงครับ เบาวิว จมอยู่ครับ แต่บ่มีหยัง ยันบ่คืออยู่พี่น้อง นี่ครับเหยื่อยังคือเก่า เมื่อคืนผมก็มาได้ครับมันบ่ถือคือกัน คืนบ่ตีจักโตครับพี่น้อง เช้านี้หลุดไปสอง ได้ยินเสียงปลาดินอยู่เลาะนี่พี่น้อง ปลาดินอยู่เลาะนี่ หลังนี้จมนะครับมีปลาบ่ล่ะ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอาแล้ว นี่ครับผม มาแล้วครับแต้มแรก เริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้อง ครับส่วนใหญ่เหยื่อมันยั่งครับพี่น้อง ครับผม เอ้ยเหยื่อกันยัง หลังนี้เป็นจังไดครับ บ่มีหยังครับพี่น้องมีดึงอยู่ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ตีบ่ดีปานใดครับพี่น้องมันปลามันบ่มีแล้วครับพี่น้อง มันก็บ่ถือครับ ตีบ่ดีปานใดแล้ว หลังข้างหน้านี่ก็บ่ถือ เหยื่อยังมีความสุขอยู่ครับพี่น้องลอยดิ้ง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 อยู่นะ เบิดป่าบ่พี่น้องไม้เนี่ย หลังนี้เป็นจังใด นี่ป่าบ่แล้ว โอ้ยน้อง โตป่า โอ้หลุดพอดี <laughs> หน่อยหลายหลุดพอดีนี่ครับ แต้มที่สอง ผมว่าเบ็ดผมเริ่มมีปัญหาแล้วครับหลุดจังสี่แสดงว่า ต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วครับต้องเปลี่ยนหมากเบ็ดแล้วโอ้หลังนี่ คือขั้นโกงไม่ได้พี่น้องโตบ่ล่ะ โตบ่ล่ะ ขั้นโกง โอ้โหพี่น้อง นี่พี่น้อง สวยๆขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ เฮ้ยใส่ง่ามอีกแล้ว เก็บก่อนครับ หลังนี้เป็นจังไดหลังนี้ก็ มีการดึงอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ แต่ว่ามันสิอยู่บ่ ขั้นเบ็ดคือจังบ่เปียกพี่น้อง บ่อยู่ นี่ ของง่าไม้ครับ บ่อยู่ครับ มีแนวดิ้นครับพี่น้อง อยู่หม่องนี้ ปลาค่อน้อยคือ ดิ้นปรัดปรัด พี่น้อง โอ้ พี่น้อง กบครับพี่น้อง กบ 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 นี่ครับผม เอฟครับนี่ เอา กบก็ได้บัดนี้ เอา นี่ครับผม กบ กบก็มา เอา ได้การ ได้การพี่น้อง เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ทางอยู่นี่เป็นจังไดครับพี่น้อง เบ็ดบ่เห็นเลยครับพี่น้อง เบ็ดจักไปทางใดครับ โอ้ พี่ครับ คันเบ็ด คันเบ็ดจมเด้อครับพี่น้อง คันเบ็ดจมเด้อครับ โอ้ เนาะ ใช่ล่ะ โอ้โห นี่ครับผม ใส่สวย ใส่สวย ขึ้นไปเลย นี่ โอ้ย ใส่งามๆ อีกแล้วครับ นี่ เออ ได้การครับ หลังนี่บ่ถืกเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อยังคือเก่า นี่ครับ หม่องผมยำเอาเหยื่อมันครับ เลาะขอบๆ นี่แหละครับ ใส่หนองนี่เลย เอ้ย นี่ครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาใส่เหยื่อแมลงครับ ห้วยนี่ ลองเบิ่ง ได้การอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นต่อครับ ยังบ่กี่หลังละ หลังนี้ก็มีการเบ็ดโก่งด้วยครับพี่น้องนี่ เบ็ดโก่งอยู่บ่ล่ะ สายคือจังเงียบพี่น้อง บ่มีปลาครับ บ่อยู่ครับ กลางคืนก็บ่ถืกเด้ครับ มาเบิ่งอยู่เด้ครับ อ้าว หลังนี้เป็นจังไดครับ บ่ถืกครับพี่น้อง เบ็ดเฮาเบิดแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮา ปลาสี่ตัว แล้วก็มีกบนำตัวหนึ่งครับ นี่พี่น้อง สวยๆ เลยครับมื้อนี้ ตัวใหญ่อยู่สามตัว แล้วก็ปลาน้อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง ก็มีหลุดไปแน่ครับ ผมว่าเบ็ดผมต้องเริ่มเปลี่ยนหมากแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ส่ำนี้ก็ได้การแล้วครับ ปลาค่อตัวงามเลย หมานคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานหนักคือเก่าครับพี่น้อง ได้เหยื่อแมงกะช่อนนะครับ แมงกะช่อนแล้วก็ยำเลาะฮิมหนองเลย จริงๆว่าสิบ่ได้ตั้งใส่เลาะห้วยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิบ่ได้ตั้งใส่เลาะนี่ก็เลย มันค่ำก่อนพี่น้อง ใส่เลย จั่งใดเฮาก็บ่ได้ใส่เหยื่อแมลงหม่องนี่ให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ก็รอบนี้มันเลยมาใส่ให้เบิ่ง ได้การครับพี่น้องนะครับ เบ็ดเฮา 50 หลังครับพี่น้อง มันขึ้นมาเลาะเบิ่งรอบหนึ่งบ่ถืกครับพี่น้อง ก็มาถืกตอนเช้า ผมว่าเบ็ดผมเริ่มบ่ดีแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเบ็ดก่อนครับ เปลี่ยนหมากมันใหม่ เพราะว่าใส่ดูก็ต้องเปลี่ยนดูๆครับพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มสิหลุดนะ <laughs> เริ่มสิบ่อยู่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันคือเก่าครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผม จั่งบ่พลาดคลิป มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเบ็ดห้วยครับพี่น้อง ได้ปลาตัวงามๆ ฝากพี่น้องอยู่แล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ